ซ่อมได้ง่ายอึบ ใบปัดน้ำฝนจัดเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นสำหรับรถยนต์ทุกคัน เพราะทำหน้าที่ปัดน้ำ ปัดเศษใบไม้หรือเศษดินโคลน ที่เกาะอยู่บนกระจกบังลมหน้าและหลัง ให้หลุดออกพร้อมกับทำความสะอาดไปด้วย เพื่อทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น ดังนั้นเราจึงควรหมั่นดูแลให้พร้อมใช้งานตลอดเวลา โดยวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนกันครับ ขั้นที่หนึ่ง ใช้มือดันให้ที่ปัดน้ำฝนเอียง แล้วกดตรงปุ่ม พร้อมออกแรงดึงขึ้นเพียงเล็กน้อย ทำอย่างนี้เหมือนกันทั้งสองข้าง ดูนะครับ ดัน กด ดึง เรียบร้อย ส่วนขั้นตอนการใส่กดให้อีกด้านนั้นลง แล้วเสียบกลับที่เดิม เร็วไปใช่ไหมล่ะครับ งั้นดูกันช้าๆเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พร้อมรับมือกับหน้าฝนแล้วล่ะครับ ส่วนวิธีการถอดที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง ให้จับยกขึ้นเพียงเล็กน้อย แล้วดันออกไปทางตรง และวิธีการใส่กลับ ให้ใส่แกนกลางเข้าล็อก แล้วกดให้มีเสียงดังแก๊ก แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใบปัดน้ำฝนมีอายุการใช้งานที่จำกัด และมีหลายปัจจัยที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานของใบปัดน้ำฝน ดังนั้นควรเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนก่อนที่คุณภาพจะเสื่อมลง จนส่งผลต่อประสิทธิภาพในการมองเห็นขณะขับขี่ ซึ่งอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนน โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนครับ